ออกเดินทาง สู่ความเมืองว่าง เห็นดวงดาวพรางพราวทอแสงรำไร ลำแสงต้องเดินทางไกลเพื่อเปิดประตู ข้ามผ่านเจ้าหลุมดำใหญ่ ย้อนวันวานพาเธอและฉันลอยไป ที่เรายังคงเยาว์วัย ที่ยานไปกับฉัน สนุกไปกับทุกทุกที่ทุกเรื่องที่เราไปความไร้เดียงสาจะนำพาเราทิ้งความเป็นผู้ใหญ่ ที่ยานไปกับฉัน ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรโลกยังคงจะหมุนไม่เห็นเราต้องแค่อะไร ที่ยานไปด้วยกัน
การพอได้แล้ว
เราว่าเรากลับบ้านดีกว่า
นี่คือเหี้ยอะไรของมึง
ก็ผมบอกไงผมไม่ได้ตั้งใจพี่ไม่เป็นผมอ่ะพี่ไม่เข้าใจหรอก
แน่มากเหรอรอเหี้ยอะไรรอเหี้ยอะไรมึงรอเหี้ยอะไร มึงจำความรู้สึกนี้ไว้นะไอ้การ ว่ามีแต่ตัวมึงเองเท่านั้นแหละ ที่จะห้ามตัวมึงได้
ขอบคุณนะพี่
ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ดีนะเว้ยเชื่อกู รีบไปเคลียร์ให้จบดีกว่า
เตย วงนี้ลองได้ไหมครับ
เอาเลยน้อง
แล้วทีนี้แบบตัวหลังอะลงน้ำ เฮ้ย
ไปหาเปล่า เฮ้ย แฟนเด็กโทรมารับดิ เดี๋ยวเด็กก็ร้องไห้หรอก
เฮ้ยได้ยินเสียงไหมแง่แง่เนี่ยแง่แง่
ว่าไง
ออกมาคุยกันหน่อย
ก็นี่ไงคุยอยู่ มีอะไรจะพูดก็พูดเลย
ออกมานี่หน่อย
ตกลงจะพูดปะ ถ้าไม่พูดงั้นวาง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ทำไรอะ อะไร
แหวนเนี่ย
เรื่องใครก็เคลียร์กันเองแล้วกัน ไปเถอะ
ให้เหรอ แค่ทำไม
ขอโทษ
ต้องใส่ปะ
ใส่ดิ ซื้อมาให้
ที่พูดขอโทษเมื่อกี้ รู้สึกผิดจริงปะวะ
จริงๆ เนี่ยขอโทษจริงๆ
หรอ
อืม
เออ
อืม
วันหลังอะ ขอโทษอย่างเดียวก็พอ ไม่ต้องซื้อของมาให้โอเคปะ
เอ้า
รู้แล้ว แล้วมันใส่ไม่ได้เนี่ยรู้ปะเนี่ย
เอ้า
หลวม
ก็มันไม่รู้ไซส์อ่ะก็เทียบจากมือตัวเองอ่ะ199เองอ่ะ
ทุเรศว่ะ ซื้อมาขอโทษซื้อบ้านมากเลย ก็เชยอ่ะไม่ใส่เว้ย
นี่มันแหวนไม่ใช่บ้าน ใส่ไม่ได้ก็เก็บเอาไว้ดิ
นี่แก ฉันไม่อยากให้แกไปมีเรื่องกับใครอะ วันหลังไม่ใจร้อนแบบนั้นอีกได้ปะ สัญญา
สัญญาครับ
อืม อะไร
เปล่า เตย
อะไร
ขอโทษ
อีกแล้วเหรอ
อืม อีกแล้ว
ไม่เป็นไร
การเตยรีบมากินข้าวกัน จะได้ไปเรียนตก
ค่ะ
เดี๋ยวเตย ขอโทษจริงๆ
รู้แล้ว ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
อยากเป็นคนขี่ไปเล่นน้ำไหม
แล้วกันอ่ะ
ผมก็ซ้อนคุณสิครับ
ไม่ห่วงเหรอ ยอมขนาดนี้เลย
อืม ยอม
ถือเลย
จะรีบไปไหนเนี่ย
ยิ้มอะไรพี่ ผมก็ยอมคนนี้คนเดียวแหละ
กูเชื่อ
จริงๆก็ยอมพี่อีกคนนะ แต่เดี๋ยวเตยโกรธ
บ้าแล้ว
อ้าวพร้อมไปกันหรือยังครับ
พร้อมครับ
เออใช่พี่ๆนี่เตยแฟนผมนะ
ไอหาการมึงไม่แนะนำตอนถึงกรุงเทพเลยวะ
โอ้ อย่าแซวผมดิพี่ เออเตย นี่พี่โบพี่บอลพี่หนูพี่มิกกี้พี่ปิ๊บพี่เจน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ส่วนนี่พี่โตน พี่ชายเราเอง ขอโทษพี่ๆทุกคนนะที่เพิ่งแนะนำอ่ะ
เออ
จริงๆเตยรู้จักพี่โตนอยู่แล้วอะค่ะ